จับกลุ่มกันเป็นเลขศูนย์ไหมพอ
โอ
บัด้นี้ผู้แม่ง่อยยังสิเอาเอานั่นเอาง่อยยังสิง่อยเฝ้าลูก
เออเออ
ฉันก็เลยหูเมีย
โอ้ เอออันถึงว่างวดที่ผ่านมานี่ผู้
จ้ะ
ผู้มาหาน่ะก็เกิดปีศูนย์
เออเราเราเกิดศูนย์สอง
เออ
ก็เกีย
ว่าผู้บ่าวมามักขนาด
เออบัตรพิษแต่ว่าไม่เกียร์นี่ล่ะคันคันคันบ่เกียร์นี่มันสิออกศูนย์สองเลยพอพอไว้
อืม
แล้วมาหัวนั้นฉันก็ได้ได้หมื่นหนึ่งพอได้ฝันว่าเรามามักนะแต่ว่าเราบ่ได้เกียร์ได้งวดนั้น
โอ้ อืม
มาหัวนี้เราเกียร์สันเนาะ
ครับอ่ะสวัสดีแม่ครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
อืมครับผม อืมตามแนวทางของแม่ญัติต่อครับพี่ครับผม
ฝัน อืม อ่า
อ่าเพราะว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันว่าผู้บ่าวซ้ำหน่อยมามักเพิ่นว่าซั่น
ผู้บ่าวผู้บ่าวมาเกียร์
เออผู้บ่าวมาเกียร์
เกิดศูนย์สองซื้อศูนย์สอง
เออ
หน้าที่ถือศูนย์
ก็เริ่มเอาศูนย์ศูนย์ใส่เพราะสองศูนย์ปุ๊บมันต้องมีศูนย์สองตัว
เนาะ เนาะ
อืม โอ
โอ้้มันเป็นดังสัตว์จำไว้
อืม เออ ว่าเอาไหมเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าจ้างวดนี้
อืม เออ
บ่ได้ฝันหลายดอกฝันว่าไก่มาหา ไก่ขึ้นเทียนไปหามัน
อืม โอ้ไก่ขึ้นเฮี้ยนไปหา
เออ
เฮี้ยนหลังใดบัดนี้
เถียงนี่เรานั่งอยู่เถียงนั่นไก่ขึ้นไปตัวนึงปิดไปที่แรกไปตัวเดียว
นี่ หลัง
ไปที่สองมาไปอีกตัวนึงอีก บานนี้เอาลูกไปนั่มแม่
เออ
บานนี้เอาลูกขึ้นไปลูกก็ยั่วยั่วขึ้นไปทั้งเจอบานนี้ลูกเป็นเป็นวงกลมเป็นศูนย์แม่พ่อไว้
โอ้
บานนี้ผู้แม่นั่งนั่งนั่งอยู่หอกสิ ฉันก็เลยเสียงแล้วฉันก็เลยตีหนึ่งศูนย์เก้า
เออ
ฉันเสียงบัดฟันว่าเขากระด้งมาให้สองอันเอา
เอามันถือว่าศูนย์ศูนย์อีกบ่
บอมันสิว่าเก้าเก้าสิ
เนี่ย กระด้ง
ศูนย์เก้าเก้าบอก
โอ้กระด้งนะ
เออ
โอ้
จังเลยยังฝันนั่นแต่ว่าบ้านได้เสียงว่ะ
เออว่าในเสียงมันคักติ
ศูนย์เก้าเก้านี่บอ
อันเสียงตั้งแต่หนึ่ง
สันสันเสียงตั้งหนึ่งศูนย์เก้าเออพอพอพอ
อืม
เพราะว่าฝันว่าไก่ไก่น้อยไก่น้อยขึ้นไปกับแม่มันแต่ว่าผู้ลูกไปเป็นเป็นเป็นเฮ็ดเป็นเลขศูนย์ไหมพ่อ
อืม โอ้ผู้ลูกกันยืนเพชรเป็นวงกลมเลี้ยงกัน
เออเป็นวงกลมแหม
เออ
แต่อยากหัวเอาฝันเอาฝันแปลก
ใครอีหยังมาเฮ็ดจังซั่นบัดนี้
เออใกล้ยังเอาจะแสดงว่ามันสิบอกกูบ่ว่าสิว่าศูนย์เก้าบ่ว่าสั่น
เออ
บัดฉันก็เลยตีหนึ่งศูนย์เก้า
โอ้
มาเสียงร้องเหมือนกันหน้าพอนะ
เสียง
ฝัน ฝันว่าเขากระด้งมาให้สองอัน
อืม
มันสิเก้าเก้าบอกเฮ้ยมันสิศูนย์เก้าเก้าจริงจริง
จังแล้วแม่บัดนี้
แต่ว่าแต่ว่าเห็นเลขงวดก่อนได้ ได้หกกับศูนย์งวดนี้ได้ศูนย์กับเจ็ดได้พอ
เออ
เลขจริงฉันนะ
โอ้อันไก่ไก่ขึ้นไปหาแม่หั่น
อืม
ที่แรกขึ้นไปตัวแม่ตัวเดียวบ่
เออตัวแม่ตัวเดียวขึ้นมาตัวนั้นลงตัวนั้น
ตัวนั้นลงไป
เออ บ้านนี้บ้านนี้ขึ้นไปอีกบ้านนี้แม่กับลูก
แม่กับลูกขึ้นไปอีก
เออแม่กับลูกขึ้นไปอีกใกล้ขึ้นไปหาทั้งเถียงสันนั่งอยู่นี่แหม บ้านนี้ลูกมันเป็นเป็นเฮ็ดเป็นเลขเฮ็ดอันจับกลุ่มกันเป็นเลขศูนย์ไหมพ่อ
โอ
บัด้นี้ผู้แม่ง่อยยังสิเอาเอานั่นเอาง่อยยังสิง่อยเฝ้าลูกนะ
เออเออ
ฉันก็เลยหูเมีย ฉันก็เลยตี ว่าเป็นแนวนี้มันสิบ่หนึ่งศูนย์เก้าบ่พะนะ
โอ้แม่นนี่แม่
ฮะ
หกศูนย์เก้าดิ
หกดี
เพราะว่าไก่ตัวนั้นมันขึ้นไปแล้วมันลงมันลงมาดิ
เออไก่ไก่ตัวตัวที่แรก
เออไก่ตัวแรกมันขึ้นไป มันเอาหัวลงในบัดลงมันบ่
ตี
เออมันทางหน้าลงบ่ล่ะ
โอ้ที่หกศูนย์เก้าตีตีตีให้มันถือถือ
เออ หกศูนย์เก้าเลยแม่
ว่าอ่านเห็นบ่ผู้บ่าว
อืม
เกิดศูนย์สอง
อืมบัดนี้ตีให้พร้อม
ตีแล้วเอา
แต่ว่าในใจแม่นี่ว่าเป็นหยังก่อ
บ้านในวัดเขาเอากระด้งมาให้นี่แล้ว
อืมนั่นล่ะมันกระด้งนี่
เออกระด้งสองใบแหม่
เออ
มัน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 เสียงตัวนี้ไหมพ่อ
เออเสียงอันหนึ่งศูนย์เก้านี่
เออเสียหนึ่งศูนย์เก้านี่
เออ
บ้านฉันนอนครับเขาเอากระด้งมาให้เอาพะนะ
เออ
บ้านนี้พวกงอนนั้นพ่อไว้แบกสาบมาให้
เออ
<laughs> มันออกสาบแบกสาบสาบเป็นสาบงวดนี้กระด้งเขาจังได้ว่ามันสิเป็นเก้าเก้าบ่เป็น ศูนย์เก้าเก้าจังซี่ติ
เอาถือแต่ที่แรกเขาบอกเอาหัวขึ้นหัวลงนะหกเก้าเก้าหกนะ
ตี
ศูนย์หกเก้าศูนย์เก้าหกนะ
ตี
เพราะว่าไก่มันขึ้นไปตัวแรกเนี่ยแม่กสิตีเอาตั้งแต่แม่กับลูกมันมาล่ะ
เออ เออสันเตียวแม่กับลูกหั่นล่ะบัดนี้ปัจจุบันสันหูเมียบัดนี้แม่กับลูกบัดนี้ลูกมันก็แปลกนะเอาเอาว่าแม่นเพิ่นสิมาเฮ็ดให้กูนิมิตให้กูเห็น
อืม อืม อืม
เป็นเลขศูนย์เพราะว่าซั่นมันเป็นเลขศูนย์ไหมพ่อ
เออ เออ
เป็นเลขศูนย์งามๆอันไกลน้อยนั่นน่ะ
อ่าไก่น้อยมันยืนอ้อมวงกัน
เออนั่นล่ะมันยืนรอบโอ้เป็นเลขศูนย์หลายตัวเด้
เออ
บัดนี้แม่แม่เพิ่นเลยเผาอยู่บัดนี้ฉันเลยหูเมื่อเห็นไหมพ่อ
อืม เออแม่แม่ยืนเฝ้าหรือนั่งเฝ้าเนาะ
อัน ยืน
ยืนเฝ้า
เออ
อ่าเก่ามันยืนแล้วตัวหนึ่งหัน
เออนั่นละบัดนี้บัดนี้อันก็เลยมาตีหนึ่งศูนย์เก้าสั่น
เออเพราะว่าแม่แม่ยัดเตียวว่าไก่น้อยแต่เก่าหนึ่ง
เออ เออ ใกล้น้อยน้อยเนี่ยเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า
เอออ่า
อันตีเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า เลขศูนย์กับแม่มันติดกันไหม
เออเออ
แม่มันอยู่ขอกไหมพ่อ
เออ
อันก็เลยเอาเก้าไว้ขอก
เออ
<laughs> ความหมายบัดฉันเลยตีหนึ่งศูนย์เก้าบัดฉันฝันเอาคันตี ออกตัวนี้อีดีกะให้มีผู้เอาอันอีหยังมาให้มึงรู้ป่ะนะพระเจ้ากระด้งมาให้สองใบ
อืม อันนั้นเลขมันมีแค่สองตัวไง
นั่นล่ะมันมันสิถือศูนย์กับ ศูนย์กับเก้าหรือหนึ่งกับเก้าจะได้
เออ
บาทนี้บาทนี้แต่ว่าฉันนี่ฉันมักบาทนี้เบิ้งเบิ้งเบิ้งเลขพ่อเบิ้งเลขสามตัวแล้วศูนย์เก้าเก้าพะนะ
เออแม่ก็เลยไปมักศูนย์เก้าเก้า
เออโอ้ยมัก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 ตัวนี้เพราะว่ากระด้งฉันสิติ
เออหนึ่งนี่ว่าเอาเลย
บ่
เอาศูนย์เก้าเก้า
เอาศูนย์เก้าเก้าเอาศูนย์เก้าเก้านี่ล่ะ
โอ้ เออศูนย์เก้าเก้า
เออเออ ไปบอกเป็นยังคือจังอยากเฮ็ด <laughs>
เออ
ศูนย์เก้าเก้านี่ ศูนย์เก้าเก้านี่ล่ะ
เออ ตัวเดียวเลยเห็นปะ
จ้ะ
สองตัวก็มีศูนย์เก้ากับเก้าเก้าหนตัว
ท่อนตัว บ้านนี้เรียกเก่งกันศูนย์กับเจ็ดแม่
โอ
มัน้มามันมาตัวนึงมันออกไป
อืม ศูนย์เก้าก็มีศูนย์หกก็เก้าเลยนี่
อืม ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
พญาเซียนสี่ศูนย์หกศูนย์หกนี่นี่
เออศูนย์หกอีกละแม่
ศูนย์เก้าศูนย์หก
เออหัวขึ้นหัวลง เก้าเก้าก็ต้องมีเก้าหก
อืม
เอา เอฟซีครับผม
ก็แล้วแล้วแต่แล้ว เพราะว่าเพราะว่าในแจนี่สิซื้อศูนย์เก้าเก้าเลย
เออ มีเก้าเก้ามีเก้าหกกันด้วยครับเด้อ
เดี๋ยวสิเสี่ยงมึง
เอฟ ซี ครับผม
บ่แม่นมัน หน้าที่สิเอาอันย่างขี้ไร่ใบเดียวให้อยู่ดีเนาะ
เออ
เอามาให้กระด้งสองใบเนี่ยเขาก็เลยตีเก้าเก้าเลยแล้ว
นั่นนะมัน มันมันเป็นเลขแค่สองตัว
อ๋อ
เขาให้แค่สองตัวแม่ตีเอาสามตัว
เอาแม่มันเอามันมันบ่เอาแม่มัน <laughs> ตีเอา
อืม
โอ้ยบางหันซื้อศูนย์สองตั้งหลายบาทเนาะ ศูนย์สอง
เออ ว่างั้นเนาะบัตรสุด
ศูนย์สองซื้อหกหกโอ้เป่ามันเป่าหกหกมันหกหกหกมันเป่า
อ๋อ บัตรแท้มันเป่าศูนย์ศูนย์น่ะ
ซื้อศูนย์สองซื้อหกหก
อืม
ซื้อหกสองซื้อสามตัวท่านเหมือนกัน
เออ อืม บัตรบ่ศูนย์ศูนย์ใส่ซะบัดนี้
อืม
สอง
ว่าซื้อซื้อซื้อมาแล้ว บ่ฝันบ่ถือบ่ฝันได้พลอย
เออ
โอ้ยหาวเออกูเสียดายเงินเลยว่าซั่น
เออ
ซื้อบ่ถือดอกซั่นว่า
เออ
มันสิออกตัวใดว่ามันตีอยู่ในหันจักสิตีหยังบัดนี้
เออเริ่ม
ตีตีในความฝันเจ้าของ
ผมก็คิดอยู่เด้สิสิเว้าเด้ว่า
เออเว้า
มันสองศูนย์มันสิบ่เป็นศูนย์ศูนย์บ่แม่ว่าสิว่าอยู่อันว่าแม่เป็นผู้ฝันเนาะก็เลยบ่เว้า
นั่นแล้ว เออเออ
คันคันคันว่าสิตีแปลงแทนปุ๊บนี่ อัน บ่ได้เป็นคนฝัน
บ่แม่นมันมันมันมาแปลกนะมันก่อนกันมามักซื่อๆคืองวดนั้นมันออกศูนย์สองออกโกงๆเลย
เออ เออ
นั่นถือหมื่นกว่าบาทพุ่นเงินน่ะซื้อตัวเดียวโคโลได้
เออ โอ้
ถือเลยวันนี้เนี่ย
เออเออ
บ่ได้ไปซื้อตัวอื่นฝันว่าเรามามักล่ะ
กระด้งสองอันก็จะเริ่มศูนย์สองสองศูนย์อีก เอาออกศูนย์ศูนย์มาออกสองศูนย์ศูนย์สองเฮ็ดจังได
เออ อย่าลืมเด้อ เออ เออ
เออ
กระด้งสองอันเนาะ
เออ
กระด้งสองอันกระด้งก็เป็นศูนย์แล้วเด้
ก็ เออ
สองก็สอง
เออ
มันสิสองศูนย์
สองกับสองก็แล้วสองศูนย์สอง
เขามาให้กระด้งสองใบฉันก็เลยตีเก้าเก้าคนว่า
เอา เอออันนี้ เออจังไรค่อยไปตีเก่าๆอ่ะดิ
เออ กระด้งมันสองใบก็เลยตีเก้าเก้า
เออ เออ
มันมากมันมากไปเรียกศูนย์เก้าเก้าไปเรียกบัดนี้
เออเอาแม่
เอาศูนย์เก้าเก้านี่ละ
เออแม่ยัดเพิ่นมักตัวนี้บ่ต้องตีไปหลายเนาะครับเนาะ เอฟซี
เออ
ครับผม เอฟ ซี ก็เตียวน้ำเด้อครับเด้อเอาแม่ยกให้เนี่ยอืม
ตีเอาเด้อ จ้าจ้าจ้า ตีเอาในเด้อครับที่ได้คันตีถือเกิดเป๊ะเป๊ะผุนละเลขฟันก็ได้
เออ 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 ฝันแม่นขนาดแต่ว่าตีบ่ถืองวดที่แล้วกับผู้บ่าวเกิดปี สองพันห้าร้อยสอง มาเกียร์เอาไปพร้อม อืม
มาเกียร์บ่สันสันสันเรามาธรรมดาเนี่ยมันสิออกศูนย์สองอยู่
อืม อืม
งวดนั้นมาธรรมดาเราออกศูนย์สองกันก็ซื้อ
เออ
ซื้อตัวเดียวย่าจะซื้อตัวเดียวเนี่ยซื้อศูนย์สองเออสิบอกว่า
เออ เออ
ซื้อบนพ่อบ่เอาลูกลางพ่อแม่งวดนั้น
เออ
มันออกศูนย์สองเอ้ยโอ้ยบ่แม่นบ่แม่นออกล่างดอกลืม
เออ
ศูนย์สอง
อืมเอาครับ เอฟ ซี ครับโชคมานำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้อ
จ้า
อ่าขอให้ เอฟ ซีอ่า
เพิ่นเพิ่นเพิ่นงวดนั้นเพิ่นมายืนอยู่แต่ล่างดอกพ่อใหญ่พ่อนั้นมันมันออกล่างเริ่มลืม
นำรวยครับผม อืม อืม อืมอ่าขอ
ถือถือหมื่นกว่าบาทงวดนั้นศูนย์สอง
ครับ อ่าขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับแม่หยัดครับ
จ้าสวัสดีจ้า